เห็นไหมว่า texture มันละเอียดอยู่มาได้แบบเป็นร้อยร้อยปีปลูกได้ทุกที่ขึ้นอยู่บนหาดทรายเลยนะน้ำทะเลซัดซ่าซ่าไม่ตาย
ก็ไม่ตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการยักษ์เขียวนะครับ เรามากันแบบนิ่งเลย นิ่งมากเลยน้องยักษ์คิ้วฮะเพราะว่าวันนี้เรา
เราจะมาขำ
มะขาม มะขามเลย
มาขำ
ก่อยเลยเนี่ย <laughs> โอ้เดี๋ยว ตอนนี้จะพามาดูต้นที่แบบว่าเราคุ้นเคยกันมากๆคือต้นมะขาม
ใช่ค่ะ อ้าวไม่ใช่ลีลาวดีเหรอ
ไม่ใช่นี่ดอกลั่นทมมันร่วงลงมาพอดีนะมันอยู่ข้างบน หอมแต่เราไม่ได้คุยกันถึงต้นลั่นทมเราคุยกันถึงต้นมะขามครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันเนี่ยจะได้เห็นบรรยากาศนะต้นมะขามนี่ก็คือข้างหลังตรงนี้ฟูฟู
ค่ะ
จำ EP ก่อนได้ไหมที่พี่ยักษ์เขียวคุยกันเราพูดถึงเรื่อง texture หยาบ texture ละเอียดน่ะมันคือขนาดของใบไม้ไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นมะขามนี่เห็นไหมว่า texture มันละเอียด ยิบเลยนะพอมองจากไกลๆเนี่ยมันก็จะแบบเป็นฟูๆสวยๆถ้าเปรียบเทียบกับไอ้ต้นข้างหน้าข้างหน้านี่บัวสวรรค์นะ
อืม
texture มันจะหยาบกว่าเราก็จะเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบเป็นใบขึ้นมาชัดๆแต่มะขามก็จะฟูๆลงไปมาดูใกล้ๆอีกหน่อยนี่ ให้ดูที่พื้น นะครับ พื้นตรงนี้เห็นไหมอย่างเนี้ยตอนเนี้ยฤดูเนี้ยเรามาวันเนี้ยพอดีต้นสาระลังกานี่ใบมันร่วงพอดีอันเนี้ย texture มันหยาบกว่ามะขามเยอะเลยใช่ไหมมะขามมันใบแค่นี้พอมันร่วงลงมาทีเนี้ยเนี่ยร่วง
โกรธอะไรอ่ะ
โกรธเรียนจะจบแล้วยังไม่รู้เรื่องโกรธ
โกรธมาขำก็เลยโกรธ
นะ เนี่ยพอมันร่วงมาเราจะเห็นว่าพื้นมันเลอะ เห็นไหมร่วงบนหญ้าเนี่ยแบบเห็นใบไม้อะไรเลอะเทอะไม่สวยเลยแต่ถ้าเป็นต้นมะขามใบมันเล็กนิดเดียว texture มันละเอียดมากมันร่วงลงมามันจะจมหายไปในพื้นหญ้ามันก็จะไม่ได้ดูเลอะไม่ได้ดูรกอะไรขนาดนั้นถูก
สะอาด ทำความสะอาดง่ายไม่
นะลองเอาเข้าปากดู <laughs> นี่แบบว่าพาน้องยักษ์คิ้วมาโดนแกล้งชัดๆเลยนะ จะหาดอกมันเนี่ย
นี่ไงคะมะขาม
<laughs> นี่มัน
รสมะขาม
ลูกอมรสมะขาม จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้เนาะแต่ว่ากลีบมันหลุดง่ายนะครับมันก็จะหลุดไปหมดละนะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยนี่คือดอกมะขาม เอาจริงๆ คนทั่วๆไปเนี่ยถ้าไม่ได้สังเกตนะ ก็จะไม่เคยเห็นหรอกดอกมะขาม แม่ช่อมะขามความงามของบ้านป่าโม
ยากจังเลย EP นี้
<laughs> นะครับแต่ดอกมันเล็กนิดเดียวแต่ดอกมันสวยนะ detail แบบรายละเอียดมันสวยมากเลยเดี๋ยวแทรกภาพให้ดูก็แล้วกันนะครับเพราะว่าต้นนี้มันต้นสูงนะเรา น้องชิวปีนขึ้นไปเก็บแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ไหนๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วเนี่ยปีนขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเอาดอกมาให้หน่อยนะโอเคนะ นะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆดอกมันสวยมากแต่ว่ามันไม่ได้เป็นดอกที่มันแบบมีความโดดเด่นหรือว่าเห็นจากไกลๆหรือว่าแบบโอ้สีเปลี่ยนสีไปเลยต้นไม้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับแต่ต้องมาใช้เวลาพินิจพิจารณาใกล้ๆก็จะเห็นว่าดอกมันน่ารักมาก อันนี้ความจริงอย่างแรกเลยที่คนอาจจะยังไม่เคยเห็นก็คือดอกของมันใช่ไหมความจริงอย่างที่สองนะ ที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันนะเราอาจจะเห็นต้นมะขามมาอยู่ตั้งนานแล้วใช่ปะแต่ว่าอยากจะบอกว่าต้นมะขามไม่ใช่ไม้พื้นถิ่นประเทศไทย
อ้าวเหรอคะ
อันนี้ทำเสียงตกใจมาให้ทายว่าต้นมะขามมาจากไหน
<chuckles> มาจาก
<coughs>
อินโดนีเซีย
ไม่ใช่
บาหลี
ไม่ใช่บาหลีก็อยู่อินโดปะล่ะ
อุ๊ยก็ใช่ อันนี้ใช่
<laughs> มะขามเนี่ยต้นกำเนิดจริงๆมาจาก Madagascar
อ๋อ Madagascar
แต่ว่าก็กระจายพันธุ์ไปเกือบทั่วโลกเหมือนกันตอนนี้อยู่ในเขต tropical
แล้วทำไมถึงเข้ามาที่ไทยได้คะ
เกิดไม่ทัน
อ้าว <chuckles>
จะไปรู้ได้ยังไงว่าเกิดไม่ทันแต่ว่าเข้ามาในไทยนี่นานมากๆแล้วตั้งแต่ โอ้เราเห็นตั้งแต่เรื่องอะไรฮะ ขุนแผนขุนช้างขุนแผนใช่ไหมตั้งแต่ เนี่ยที่ แต่งกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2ใช่ไหมครับก็มีแล้วตอนที่ขุนแผนเนี่ยเอาใบมะขามมาเสกเป็นต่อเป็นแตนอะไรอย่างนี้ไง ก็อยู่ในประเทศไทยมานานมากแล้วแบบเป็นร้อยๆปีมาแล้วนะครับแล้วก็ หลายคนก็จะบอกว่าเอ้ยแล้วต้นไม้อย่างเงี้ยแบบ ยังจะบอกว่ามันเป็นไม้ต่างถิ่นอีกเหรอมันอยู่ในประเทศไทยมานานมากแล้วมันผสมกลมกลืนอยู่กับระบบนิเวศของประเทศไทยสัตว์ในประเทศสามารถกินผลมันได้แล้วอะไรแล้วอ่ะยังไม่ให้สัญชาติมันอีกเหรออะไรเงี้ยนะครับนะก็ในทางด้านการใช้งานเนี่ยเราก็ให้สัญชาติมันได้แหละแล้วก็บอกว่าอ๋อมะขามโอเคก็เป็นไม้ไทยปลูกกันมาตั้งนานแล้วอ่ะนะครับ
อ๋อคือถ้าไม่ได้เป็นแบบไม้ไทยโดยกำเนิดแต่ว่าอยู่ไทยมานานมากก็กลายเป็นไม้ไทยได้
ก็กลายเป็นไม้ไทยได้คือในแง่ของการใช้งานอ่ะเพราะว่าเราอยู่มานานจนเรารู้แล้วไงว่าเขาเนี่ยเป็นพืชรุกรานหรือเปล่านะหรือว่าเขาต้องการดูแลมากดูแลน้อยแค่ไหนหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาอยู่แล้วแบบเขากลมกลืนกับระบบนิเวศเราได้มากแค่ไหน
แสดงว่าเขาเป็นไม้ต่างถิ่นแต่เขาอยู่ได้เขาไม่ทำให้เราเดือดร้อน
เขาอยู่ได้ ไม่ทำให้เราเดือดร้อนแล้วเขาก็ให้ประโยชน์ด้วยใช่ไหมครับว่าผลเขาก็กินได้สัตว์ก็กินได้คนก็กินได้อย่างนี้
เขาเป็นเด็กดี
ประมาณนั้นนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามในเชิงทฤษฎีเนาะทางพฤกษศาสตร์ก็ยังต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นไม้นำเข้าเป็นไม้ต่างถิ่นมา
เป็นไม้ต่างถิ่น
แต่มานานนานมากแล้วแล้วมันอยู่ในไทยได้ดีมากๆเนี่ยดีขนาดไหนถ้ามาจาก Madagascar เธอต้องรู้เลยว่ามันทน
ทนแดด
ทนแล้ง แดดต้นไม้อะไรไม่เอาแดดบ้างมันก็ต้องสังเคราะห์แสงทุกต้นนั่นแหละ
ก็ถามเผื่อคนดูไม่รู้นี่จูนอินเป็นคนดูที่ไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้ค่ะ
อ๋อ เอายอมครับครับผมผิดเองครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ นะ อันเนี้ยทนแล้งได้ดีมะขามเนี่ยนะครับปลูกในที่แล้งๆปลูกทิ้งปลูกขว้างไม่ต้องสนใจมันก็ยังขึ้นได้คุณแม่ของพี่ยักษ์เขียวเนี่ยสมัยก่อนเรียนอยู่คณะครุตรงเนี้ย
ก็ขึ้น
แม่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนสอบปลายภาคก็มานั่งติวหนังสือกับเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็กินมะขามกันแล้วก็โยนเม็ดมันทิ้งแถวนั้นน่ะสมัยก่อน
เรียนจบขึ้นมาเป็นต้น
พอปิดเทอมไปนะ3 เดือนเปิดเทอมมามันขึ้นมาเป็นต้นเลย <laughs> ขึ้นมาเป็นแบบ อะไรต้นกล้ามะขามเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันขึ้นง่าย
แสดงว่าแบบไม่ต้องดูแล
แล้วที่สำคัญนะปลูกต้นมะขามเนี่ยปลูกได้ทุกที่ ตั้งแต่แบบภาคเหนือยันภาคใต้เลย ริมทะเล
อ๋อก็ปลูกได้
ปลูกได้ เคยไปเจอนะที่เกาะสีชัง ที่เกาะสีชังเนี่ยปลูกต้นมะขามไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วครับแล้วก็รัชกาลที่5พระราชทานชื่อเลยนะมีมะขามหัตถวิจารณ์มีมะขามอะไรเงี้ยแบบเป็นชื่อแต่ละต้นแต่ละต้นเลยแล้วมันมีอยู่ต้นหนึ่งเจ๋งมากคือมันขึ้นอยู่บนหาดทรายเลยนะน้ำทะเลซัดซ่าซ่าไม่ตายอยู่มาได้แบบเป็นร้อยร้อยปีอย่างเงี้ยครับมันก็มีความทนเค็มสูงมากๆด้วยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยใช้ได้ใช้ดีก็ปลูกไปเลยนะครับแต่เมื่อกี้เตือนกันนิดนึงเมื่อกี้ที่บอกว่าใบมันเล็กมากๆใช่ไหมครับถ้าอยู่ในตามสนามหญ้าอย่างเงี้ย
ก็ไม่ตาย อืม มันก็กลมกลืน
กลมกลืนปลูกได้ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นลานเป็นพื้นอย่างนี้นะ ทำความสะอาดยากเหมือนกันเพราะมันใบมันเล็กๆไปหมดเลยนะครับหรือว่าริมสระว่ายน้ำอย่าไปปลูกเชียวแล้วก็แบบตรงไหนมีทางระบายน้ำมีอะไรเนี่ยใบเล็กๆพวกนี้มันมีโอกาสอุดตันได้ง่ายกว่าใบใหญ่ๆนะครับการเก็บการ
ก็จะอุด
maintenance ก็ลำบากกว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับก็แล้วแต่จะเลือกใช้กันแล้วกันนะครับอ้าวจบกับ EP ต้นมะขามนะครับไปดูกันเอาเองนะฮะมีต้นใหญ่ๆเยอะแยะมากมายทั่วประเทศไทยนะครับนึกไม่ออกไปเดินสนามหลวงนั่นนะก็จะเจอต้นมะขามปลูกในสมัยรัชกาลที่5เหมือนกันนะแต่ทำถนนราชดำเนินเลยแถวๆนั้นเลยนะครับแล้วก็มีที่อื่นๆที่เป็นต้นใหญ่ๆอีกเยอะแยะมากมายจริงๆครับก็เชื่อว่า <coughs> วันนี้หลายๆคนคงได้รู้จักต้นมะขามที่ เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เกิดแล้วเนาะไม่มีใครไม่เคยกินมะขามเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์
อ่า
นะครับก็เราคงได้รู้จักในอีกแง่มุมหนึ่งของมะขามนะข้อเท็จจริงที่ถ้าจะเอาไปใช้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็ไปแล้วดีกว่า <laughs> วันนี้ EP นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับรายการยักษ์เขียวนะครับเจอกันใหม่คราวหน้าครับบ๊ายบายน้องยักษ์คิดไม่มีบทเลยเนี่ยวันนี้เงียบมากเลยไม่สนุกไม่
ยังไม่ตื่นน้องคิวยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น